BigHit Music ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมายกับผู้หมิ่นประมาท BTS สำหรับบอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกจากเกาหลีใต้ค่ะ ศิลปินกลุ่ม BTS ล่าสุดนะคะที่ทางต้นสังกัดยักษ์ใหญ่ BigHit Music ค่ะได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมายนะคะกับผู้หมิ่นประมาทวง BTS เมื่อเร็วๆนี้นะคะ BigHit Music ได้ออกแถลงการณ์ผ่านช่องทาง Weverse ถึงการอัปโหลดล่าสุดค่ะ เกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมาย เพื่อปกป้องศิลปิน BTS ของพวกเขา จากการดำเนินกิจกรรมมุ่งหลายต่อศิลปินกลุ่มค่ะ รวมถึงการหมิ่นประมาท เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมตามเวลา เค เอส ที BigHit Music ได้โพสต์ข้อความอัปเดตถึงแฟนๆ นะคะ เกี่ยวกับกระบวนการทางกฎหมายที่เกิดขึ้นกับผู้ที่พยายามทำให้สมาชิกกลุ่มเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ พวกเขาได้อธิบายการดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดล่าสุดนะคะ ที่ได้รับแจ้งต่อผู้ที่อยู่ในบริษัท การโพสต์ที่มุ่งร้ายรวมถึงการหมิ่นประมาทและการดูหมิ่นกำลังถูกสอบสวนเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่กระทำความผิดจะดำเนินคดีอย่างเต็มที่ที่บริษัทได้อธิบายว่าเมื่อเร็วๆนี้เราได้ยื่นร้องทุกข์ทางอาญาหลายครั้งโดยได้ใช้ข้อมูลใหม่ที่ได้รับจากแฟนๆและรวบรวมผ่านความริเริ่มในการเฝ้าติดตามของเราเราได้ยื่นฟ้องคดีอาญาหลังการตรวจสอบผ่านการโจมตีส่วนบุคคลในช่องออนไลน์และการโพสต์ออนไลน์ที่มีการหมิ่นประมาทเราได้ยื่นฟ้องผู้ที่กระทำความผิดทำให้ศิลปินของเราเสียชื่อเสียงและเผยแพร่ข้อมูลโดยเท็จโดยรวบรวมข่าวลือเกี่ยวกับ BTS โดยมีเจตนามุ่งร้ายในการหมิ่นประมาทและขัดขวางทางธุรกิจภายใต้พระราชบัญญัติอาญามาตรา สามหนึ่งสี่ บุคคลที่ขัดขวางทางธุรกิจหรืออาจจะถูกจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน สิบห้า ล้านวอนหรือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง ยู เอส ดี นอกจากนี้เรายังได้ยื่นฟ้องผู้ที่กระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทอีกรายหลังได้รับรายงานเกี่ยวกับโพสต์ของผู้ที่กระทำความผิดรายนี้ซึ่งมีข้อมูลเท็จเกี่ยวกับศิลปินของเราซึ่งมีพื้นฐานมาจากความเข้าใจผิดและตรรกะที่ไร้สาระในระดับร้ายแรงแต่ไม่เพียงในโซเชียลมีเดียชุมชนออนไลน์ ดี ซี Insight YouTube ยังรวมไปถึงการรีวิวผลิตภัณฑ์ของเว็บไซต์แบรนด์เชิงพาณิชย์และเช่นเคยค่ะ BigHit Music ทำให้แน่ใจว่า BTS ได้รับการปกป้องจากการหมิ่นประมาทในทุกรูปแบบค่ะและพิสูจน์ว่าพวกเขากำลังดำเนินการอยู่นั่นเอง ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ